เนื่องในโอกาส โรงเรียนปากเกร็ด เวียนมาบรรจบครบรอบ108ปีที่ยาวไกลในปีนี้ ทางโรงเรียน ได้สรรสร้างศิษย์มาอย่างต่อเนื่อง และมากมาย หลายหลากวงการอาชีพ และมีชื่อเสียงในวงสังคม จนเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างไกล ในปีนี้ จึงได้รวบรวมศิษย์ดีเด่นในปีพุทธศักราช 2555 ดังรายนามดังต่อไปนี้ ลำดับที่ 1 พระศรีกิติโมลีเกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2491 ประวัติการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนปากเกร็ด ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาธรรม 9 ประโยค วิชาการพระพุทธศาสนา พระปริยธรรมแผนกธรรมและแผนกบาลีสนามหลวง ประวัติ หัวหน้าศูนย์พระปริยัตินิเทศจังหวัดนนทบุรี เจ้าคณะอำเภอเมืองนนทบุรี วัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนทบุรี ผลงานที่ภาคภูมิใจ อดีตกรรมการและเลขานุการ มูลนิธิ สังฆประชานุกูลให้การสงเคราะห์แก่เด็กอ่อนพิการทางสมองและปัญญา ริเริ่มโครงการอบรมบาลีก่อนสอบ ซึ่งดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน ประพันธ์หนังสือธรรมะ ลำดับที่ 2 นายสวงเกตกลาย เกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม ปีพุทธศักราช 2474 ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมปีที่ 3 โรงเรียนปากเกร็ดเสาธงทอง ประกาศนียบัตรพยาบาล กรมการแพทย์ทหารบก เทคนิคการแพทย์ ประวัติการทำงาน พยาบาลชายสถาบันโรคทรวงอก เจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์ โรงพยาบาลบำราศนราดูร ปัจจุบันข้าราชการบำนาญ ตำแหน่งงานทางสังคม ปราชญ์ชาวบ้านด้านการปลูกทุเรียนนนท์ของอำเภอปากเกร็ด ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดอินทาราม ประธานมูลนิธิอยู่ปลื้มของโรงเรียนวัดอินทาราม เป็นวิทยากรงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ลำดับที่ 3 นายพานิช พักเจริญ เกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2474 ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมปีที่ 3 โรงเรียนปากเกร็ดเสาธงทอง ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ปริญญาโท Master of Science in Education จาก Missouri State University ประเทศสหรัฐอเมริกา ประวัติการทำงาน ศึกษานิเทศสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ หัวหน้าคณะติดตามการจัดการศึกษาระดับประถมก่อนวัยเรียน และระดับประถมศึกษาทั่วประเทศ ความรู้ความสามารถพิเศษ เขียนสารคดี 5 นาที ออกอากาศในปีพุทธศักราช 2518 ถึง 2535 เขียนสารคดีเชิงท่องเที่ยว ตำแหน่งงานทางสังคม อดีตประธานชมรมผู้อาวุโส อำเภอปากเกร็ด ลำดับที่ 4 รองศาสตราจารย์ วิรัต พานิชวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2482 ประวัติการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนปากเกร็ด ปริญญาตรี อักษรศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้รับทุนจากสำนักงานโครงการแห่งสหประชาชาติ UNDP ฝึกอบรมด้าน Measurement of Population Change ที่ National Center for Health Statistics ประเทศสหรัฐอเมริกา ประกาศนียบัตรชั้นสูง วิชาสถิติ จาก University of California at Berkeley ประเทศสหรัฐอเมริกา ประวัติการทำงาน นักสถิติตรี นักสถิติโท และวิทยากรโท กองสำรวจประชากร สำนักงานสถิติแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี อาจารย์โทภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ อุตสาหกรรมและวิทยาศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ รองศาสตราจารย์ระดับ 9 ภาควิชาสถิติประยุกต์ คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ตำแหน่งงานทางสังคม กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพิจารณาผลงานวิชาการ เพื่อเสนอขอตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์และรองศาสตราจารย์ กรรมการวิชาการประจำคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ลำดับที่ 5 นายบัณฑิตกองกูล ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนนทบุรี เกิดวันที่ 24 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2594 ประวัติการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนปากเกร็ด ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตร ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์ มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการทำงาน ครูโรงเรียนวัดใหม่พดุงเขต หัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ตำแหน่งงานทางสังคม ผู้สนับสนุนและส่งเสริมการศึกษาดีเด่นของจังหวัดนนทบุรี ประธานกรรมการสหกรณ์ครูนนทบุรี ลำดับที่ 6 นางสุภาพร หวังชื่นชม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพบ้านอ้อย เกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2501 ประวัติการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนปากเกร็ด ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ประวัติการทำงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสาลิโขพิตาราม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพบ้านอ้อย ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลเหรียญทองยอดเยี่ยม ผู้บริหารระดับประถมศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 รางวัลเหรียญทองจัดสิ่งแวดล้อมจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ลำดับที่ 7 นายพเดิมภพสงเคราะห์ กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชน เกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2510 ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนปากเกร็ด ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปริญญาโท มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการทำงาน ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการ บริษัทหลักทรัพย์ JF ธนาคม จำกัด รองกรรมการผู้จัดการ บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง จำกัดมหาชน กรรมการผู้จัดการ บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย จำกัดมหาชน ตำแหน่งงานทางสังคม ประธานเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนปากเกร็ด อุปนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนปากเกร็ดเสาธงทอง ให้ความรู้ด้านการลงทุนผ่านสื่อโทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ บรรยายพิเศษการลงทุน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ลำดับที่ 8 นายนันทพล กาญจนวัฒน์ กรรมการธนาคารออมสิน เกิดเมื่อวันที่ 29 กันยายน ปีพุทธศักราช 2518 ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนปากเกร็ด ปริญญาตรี นิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโท นิติศาสตร์มหาบัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการทำงาน ทนายความและที่ปรึกษากฎหมายอิสระ นักวิชาการและนักวิจัยทางด้านกฎหมายอิสระ กรรมการธนาคารออมสิน กรรมการบริหารกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ กสทช.ลำดับที่ 9 นายแพทย์สุชิน วรวิชวงศ์ อาจารย์หัวหน้าหน่วยจุลทรรศน์อิเล็กตรอน หัวหน้าอนุสาขา วิชาพยาธิวิทยาโรคไต ภาควิชาพยาธิวิทยา คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี เกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2519 ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนปากเกร็ด ปริญญาตรี แพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ประกาศนียบัตรบัณฑิต วิทยาศาสตร์ การแพทย์คลินิก มหาวิทยาลัยมหิดล วุฒิบัตรเฉพาะทาง พยาธิวิทยากายวิภาค คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ประวัติการทำงาน แพทย์ประจำบ้าน ภาควิชาพยาธิวิทยา คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ตำแหน่งงานทางสังคม กรรมการบริหารสมาคมพยาธิวิทยา นานาชาติ สาขาประเทศไทย อนุกรรมการและเลขานุการ ฝ่ายกิจการพิเศษ แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ กรรมการโครงการปลูกถ่ายไต คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี เลือดดำแดง ยังข้นเข้ม เต็มคุณค่า สายศรัทธา สายใหญ่ ไม่สุดสิ้น ยังสร้างสรรค์ ยังส่งเสริม เพิ่มแรงจิน สอนศาสตร์ศิลป์การศึกษา พัฒนาชน